ทำไมเรอัลมาดริดจึงต้องการเทรนต์ แบ็คขวาตัวจริงอย่างการ์บาฆาลวัย สามสิบสาม ปี ได้รับบาดเจ็บรุนแรงจากอาการเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาด และต้องพักรักษาตัวยาวมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ในขณะที่อะไหล่สำรองอย่างลูคัส บาสเกซ วัย สามสิบสาม ปี คาดว่าอาจจะไม่ได้รับการต่อสัญญาที่ใกล้จะหมดลงในเร็วๆนี้ โดยเหตุนี้เทรนต์จึงกลายเป็นคำตอบที่ลงตัวที่สุดให้กับเรอัลมาดริดไปโดยปริยาย และนอกจากจะเข้ามาเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องในตำแหน่งแบ็คขวาแล้ว จุดเด่นเรื่องการวางบอลยาวอันแม่นยำของเทรนต์ซึ่งพิสูจน์ได้จากนับตั้งแต่ประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบหก เป็นต้นมา เทรนต์สร้างโอกาสในการทำประตูเป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหนือกว่าเควิน เดอบรอยน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ บรูโน่ แฟร์นันด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และโมฮาเหม็ดซาลาห์ซึ่งอยู่ในอันดับที่ สอง สาม และ สี่ เสียอีก ทั้งๆที่ตัวเขาเองเล่นตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งแตกต่างจากผู้เล่นแนวรุกทั้ง สาม คนก็ตาม และอาวุธหนักที่ว่านี้ได้รับการคาดหวังว่าจะเข้ามาเติมเต็มการโจมตีด้วยบอลยาวอันแม่นยำและสร้างสรรค์ที่เรอัลมาดริดสูญหายไปหลังการแขวนสตั๊ดของโทนี่ โครสด้วย